อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษยืนยันพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ไม่เกี่ยวข้องกับคดีฮั้วสร้างโรงพัก ชี้ถูกฝ่ายการเมืองโยนมรดกบาป นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษกล่าวถึงโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน โดยย้ำว่าโครงการนี้มีความผิดสองส่วนคือ การรวมสัญญาในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จากเดิมที่แบ่งสัญญาประมูลเป็นรายภาคมาเป็นการรวมสัญญา ซึ่งกลายเป็นต้นตอของปัญหาและเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติฮั้วในเรื่องของการล็อกสเปค อีกส่วนเป็นความผิดในส่วนของผู้รับเหมา ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าบริษัท พี ซี ซี Development and Construction ที่ไม่ต้องการก่อสร้างจริงแต่มุ่งหวังได้เงินจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยการเสนอราคาต่ำกว่าราคาจริงกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ทำให้ได้ไปซึ่งสัญญาและยังเบิกเงินไปล่วงหน้าอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แล้วปล่อยปัญหาให้เกิดขึ้น นอกจากนี้บริษัท พี ซี ซี ยังเข้าข่ายฉ้อโกงผู้รับเหมารายย่อย ล่าสุดมีผู้รับเหมาทยอยร้องกับ ดี เอส ไอ แล้วกว่า สิบ ราย นอกจากนี้นายธาริตยังกล่าวถึงประเด็นประธาน ที โอ อาร์ โดยย้ำว่าพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เกี่ยวเฉพาะทำ ที โอ อาร์ เก้า ภูมิภาคในตอนแรก ซึ่งเป็น ที โอ อาร์ ที่ดีและถูกต้อง แต่หลังจากยกเลิกก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอีกเลยส่วนนายตำรวจที่มาเป็นประธาน ที โอ อาร์ หลังจากรวมสัญญากำลังตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่ แต่ที่มีบางฝ่ายพยายามจะบอกว่าความผิดอยู่ที่ฝ่ายบริหารสัญญาภายหลัง ซึ่ง ดี เอส ไอ มองว่าความผิดเกิดจากการรวมสัญญาและการประมูลรายเดียวเป็นต้นตอปัญหา แต่ที่มีบางฝ่ายพยายามจะบอกว่าความผิดพลาดอยู่ที่ฝ่ายบริหารสัญญาภายหลังแต่ ดี เอส ไอ มองว่าความผิดเกิดจากการรวมสัญญาและการประมูลรายเดียวเป็นต้นตอปัญหา และเป็นปัญหาต่อเนื่อง หรือเรียกว่ามรดกบาป จะโทษคนทำทีหลังไม่ได้ ต้องโทษรายแรกว่าสร้างปัญหาขึ้นมาอย่างไร